โครงการรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษานะครับภายใต้แนวคิดเข้าพรรษาลดอ้วนสร้างบุญได้บุญล้นใจคนไทยลดอ้วนครับโดยการเชิญชวนประชาชนที่มีน้ำหนักเกินปรนนาตนลดความอ้วนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาครับแล้วน้ำหนักส่วนเกินนะครับที่ลดได้มาแปลงเป็นเงินกองบุญจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากสกู๊ปวันนี้ครับ
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
กระทรวงสาธารณสุขห่วงใยสุขภาพคนไทย ซึ่งมีจำนวนประชากรเป็นโรคอ้วนติดอันดับ ห้า ของเอเชียแปซิฟิก และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น จึงได้ริเริ่มจัดโครงการรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษา ลดน้ำหนักสร้างสุขภาพดีวิถีไทย ภายใต้แนวคิดเข้าพรรษาลดอ้วนสร้างบุญ ได้บุญล้นใจคนไทยลดอ้วน ฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีโดยการรณรงค์และเชิญชวนให้ประชาชนที่มีน้ำหนักเกิน สมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อปวารณาตนลดความอ้วนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแล้วนำน้ำหนักส่วนเกินที่ลดได้มาแปลงเป็นเงินกองบุญ มอบให้กับโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา หรือองค์กรการกุศลตามที่ได้ตั้งใจไว้ โดยเปิดกว้างให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาเข้าร่วมโครงการ
คอยเอาใจให้ดอกไม้เป็นเข่งร้องเพลงให้ฟังทุกวัน
ขณะที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี ก็ได้สนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข จัดโครงการรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษา ลดน้ำหนักสร้างสุขภาพดีวิถีไทย ภายใต้แนวคิดเข้าพรรษาลดอ้วนสร้างบุญ ได้บุญล้นใจคนไทยลดอ้วน โดยเชิญชวนผู้ที่มีภาวะอ้วนและอ้วนลงพุงเข้าร่วมโครงการดังกล่าว
คือไอ้โครงการลดอ้วนสร้างบุญเนี่ยเป็นโครงการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทำการรณรงค์เรื่องทำความดีเข้าพรรษา ลดน้ำหนักสร้างสุขภาพดีวิถีไทยนะในหัวข้อที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ทำ หัวข้อต่างๆเมื่อกี้ที่พูดถึงนะครับแล้วก็ได้มี กรอบแนวในคิดให้ทาง แต่ละจังหวัดมาทำเรื่องของการเชิญชวนกลุ่มเป้าหมายที่มีภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยเข้ากิจกรรมในช่วงของการเข้าพรรษาสามเดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาโดยประมาณถึงวันที่สามสิบตุลาใช้เวลาสามเดือนเนี่ยทำความดี ด้วยความด้วยการลดอ้วนสร้างบุญ ทีนี้คำว่าลดอ้วนสร้างบุญเนี่ยคือเขาก็จะเราก็จะรวบรวมประชากรที่มีอายุเกินสิบห้าปีขึ้นไปในชุมชน นะครับชุมชนที่ทางโรงพยาบาลพระปกเกล้ารับผิดชอบก็คือประชากรของ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเอง ซึ่งเรามีอยู่ประมาณ สองพัน คนเศษ แล้วก็รวมความถึงประชาชนในพื้นที่เป้าหมายคือเขตอำเภอเมืองทั้งหมดนะครับเขตอำเภอเมืองทั้งหมด ซึ่งเราจะไปหาคนที่มีน้ำหนักเกินนะครับ ที่อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปคำว่าอายุน้ำหนักเกินที่มี เกินแล้วก็อ้วนลงพุงเนี่ยเราดูที่รอบเอวนะครับ รอบเอวที่คือถ้าเป็นผู้หญิงก็รอบเอวเกินกว่า แปดสิบ เซนติเมตร วัดรอบเอวในระดับในระดับสะดือเนี่ยนะครับ ส่วนผู้ชายก็จะมี รอบเอวอยู่เกิน เก้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไป หรือเราเรียกว่าดัชนีมวลกาย ดัชนีมวลกายนั่นคือเอาน้ำหนักเป็นกิโล นะครับ หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรสองครั้ง นะครับ ถ้ามีค่าตัวนี้เกินกว่า ยี่สิบห้า ถือว่ามีภาวะอ้วนนะครับ เราก็จะเอากลุ่มประชากรเหล่านี้มาลดน้ำหนักสร้างบุญนะครับ ทีนี้ลดน้ำหนักของเราเนี่ยเราก็เราก็จะมีวิธีการการลดก็คือว่าเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าให้ลดน้ำหนักได้อย่างน้อย เอ่อ สัปดาห์ละเท่าไหร่ ที่เราตั้งก็คือเราก็ไม่อยากให้ลดฮวบฮาบจนเกินไปนัก เราก็ตั้งว่าให้ลดน้ำหนักได้สัปดาห์ละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโลนะครับ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโล ถ้ามากกว่านั้นก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพนะครับ มาเน้นเรื่องของการออกกำลังกาย ก็คือให้สม่ำเสมออย่างน้อยอาทิตย์ละ สาม วัน วันละ สามสิบ นาทีนะครับ เรื่องของการกินผักผลไม้ทุกมื้อ แล้วก็ลดเกี่ยวกับข้าวที่ที่ ที่เป็นคาร์โบไฮเดรตลงนะครับ แล้วก็หันไปใช้การกินข้าวกล้องแทนนะครับ เรื่องของลดการลดหวานมันเค็มนะครับ เวลากินก๋วยเตี๋ยวนี่ เดี๋ยวนี้กระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องการให้มีพวง พวงเครื่องเคียงวางอยู่บนโต๊ะ แล้วก็เอาต้องเอาพวงเครื่องเคียงออกไม่ใส่น้ำปลา น้ำตาลอะไรเข้าไปอีกนะครับสำหรับการกินก๋วยเตี๋ยว กินอาหารมังสวิรัตินะครับ ทุกวันพระอะไรเงี้ยที่เราเคยกัน แล้วก็น้ำอัดลมนี่ก็ไม่กิน น้ำหวานไม่กินกินแต่น้ำเปล่า พวก เหล้า พวกบุหรี่ ก็ให้งดนะครับ รวมทั้งเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระ อย่างเงี้ย ทั้งหลายทั้งปวงที่ทำมาเนี่ย ยกเว้นสวดมนต์ไหว้พระ นอกนั้นจะทำให้น้ำหนักเราลดได้ ก็ตั้งเป้าเอาไว้ประมาณนี้ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็ชั่งน้ำหนัก <coughs> ก่อนเข้าร่วมโครงการ แล้วพอสามเดือนเราก็ชั่งน้ำหนักหลังร่วมโครงการ น้ำหนักลดเท่าไหร่ ทางกระทรวงก็จะจ่ายมาเป็นกิโล นะครับ โดยทางกระทรวงตั้งเป้าไว้ว่าจะ ลดน้ำหนักให้ได้ทั่วประเทศ หนึ่งหมื่น ตัน หนึ่งหมื่น ตันนะ ลดเท่าไหร่ก็จะจ่ายเงินมา แต่ไม่ได้จ่ายให้เรา เขาจะให้เราร่วมสร้างกุศลในส่วนของการเข้าพรรษา โดยการเอาเงินที่เราได้มาเนี่ยซึ่งอาจจะไม่มาก เอาไปบริจาคให้วัด นะครับ แล้วก็ทางวัดก็จะเอาไป ทำ ประโยชน์ทางพุทธศาสนาต่อไปนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลก็ตัดสินใจว่าเรา เราไม่อยากให้มีการกระจายของเงินออกไปเราเลยรวบรวมว่าเราจะไปทำบุญที่วัดป่าคลองกุ้ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปของลดอ้วนสร้างบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาครับ
สำหรับโครงการรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษาลดน้ำหนักสร้างสุขภาพดีวิถีไทย ภายใต้แนวคิดเข้าพรรษาลดอ้วนสร้างบุญได้บุญล้นใจคนไทยลดอ้วน จะเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ซึ่งผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่สถานพยาบาลรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลดอ้วนสร้างบุญ ดอท คอม
ตอนนี้สมัครมาได้เลยครับสมัครท่านในเขตอำเภอเมืองนะครับเราก็จะรับแล้วก็ ร่วมดำเนินการตอนนี้เรามีการมีหลายฝ่ายที่เข้ามาร่วมกันนะครับกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเวชกรรมสังคมกลุ่มสุขศึกษากลุ่มโภชนาการกลุ่มการพยาบาลให้ติดต่อมาที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ติดต่อมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็แจ้งความจำนงที่จะเข้ามา มีส่วนในการทำบุญครั้งนี้คือครั้งนี้นอกจากจะทำ ทำประโยชน์ ให้ศาสนาแล้วในการที่เอาเงินไปทำบุญยังมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยคือประโยชน์สองอย่าง ลดในส่วนของเราให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เอาเงินส่วนนี้ไปทำบุญต่อครับ
อ้วนเอาไว้ใคร อ้วนไปเพื่ออะไร
การลดความอ้วนหลักสำคัญอยู่ที่การออกกำลังกายควบคู่ไปกับการลดปริมาณการรับประทานอาหารให้น้อยลง แต่หากจะลดน้ำหนักเพียงเพื่อตัวคุณเอง ลองหันมาร่วมโครงการรณรงค์ทำความดีเข้าพรรษา ลดน้ำหนักสร้างสุขภาพดีวิถีไทย ภายใต้แนวคิดเข้าพรรษาลดอ้วนสร้างบุญ ได้บุญล้นใจคนไทยลดอ้วน ซึ่งนอกจากจะเป็นการลดความอ้วนแล้วยังได้บุญอีกด้วยค่ะ
เธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร